สวัสดีครับ นี่คือรายการ Piston Rookie นะครับ <coughs> วันนี้เราจะมาสอนทำประตู piston นะฮะ การทำประตู piston แบบนี้นะครับ ก็คือประตูเซเว่นอะไรครับอย่างนี้ครับ นี่ครับ จะเดินออกก็อย่างนี้นะฮะ เราจะมาสอนทำกันนะครับ ขั้นแรกครับ เราต้องมีบล็อกอะไรก็ได้ครับหนึ่งบล็อกนะครับ แล้วก็ redstone torch redstone sticky piston นะฮะ แล้วก็ pressure plate ขั้นแรกนะฮะ วาง piston อย่างเงี้ย ก็วางบล็อกที่เราต้องการให้ปิดนะฮะ อย่างเงี้ยฮะ แล้วก็เว้นไว้สองบล็อก แล้วก็วาง piston เอ้ยเว้นไว้สามบล็อกแล้ววาง piston แล้วก็วางอันนี้มันจะเหลือสองบล็อกนะฮะ แบบนั้นนะฮะ เสร็จทีนี้ก็วางบล็อกอะไรก็ได้วางไว้ตรงนี้ วาง redstone ชุยตกลงไปฟึบทุบตรงนี้สองบล็อกนะฮะ แล้วก็ทุบตรงนี้บล็อกแล้วก็ จึ๊กจึ๊กอย่างเงี้ยฮะเสร็จทีนี้เราขุดไปแล้ว แบบนี้ฮะ ให้วาง redstone ข้างบนแบบนั้นนะฮะ อย่างนี้นะ แล้วก็วาง redstone torch ข้างล่างตรงนี้ เราจะเปิดนะฮะ นะฮะ มันก็จะเปิดนะฮะ วาง redstone ไปอย่างนี้นะฮะ เอาเฮ้ย เข้าขึ้น ขึ้นเลยฮะ ขึ้นนะ เออ เอานะฮะ วาง pressure plate ลงไป โอเคครับ ผ่านฮะ แล้วก็ทำข้างนะฮะ นี่ฮะ วาง redstone นี่นะฮะ นี่นะฮะ ขึ้นก่อนนะ ขึ้นก่อน แล้วก็วางบล็อกครับ เช็ค โอเคนะฮะ เราก็เสร็จแล้วนะฮะ ถ้าจะตกแต่งก็ตกแต่งไปเลยนะฮะ เราก็จบการรีวิวไปเท่านี้นะฮะ ขอพบกันใหม่หน่อยใน EP หน้าว่าจะมีอะไรอีกเกี่ยวกับ redstone นะฮะ แล้วก็บ๊ายบาย see you tomorrow.